เวลาดูฟองนมเขาคือแบบมีความฟูอ่ะชิมสิ โอ้โห อืมครีมเขามีความหอมโหกลิ่นนมลอยขึ้นมาอ่ะ
ฟินน่ะดูหน้านางดิฟินน่ะ
간지럽게만 느껴지던 눈빛이 이제는 익숙하단 듯이 웃음 짓지. 그쪽으로 걸어가기만 하면 돼라고 친구들은 계속해서 날 부추기지만
แบบไหนๆวันวาเลนไทน์ทั้งทีเขาก็เลยพาคนพิเศษมาด้วย
มากเมื่อกี้คุยยังทำงานอยู่เลย อยู่นครมาไม่ได้
อ่ะตอนนี้คือเราอยู่หน้าสตู
ฮะ
시간 머리를 굴리지만 난 hey, 지금에서야 깨달은 건데 결국 다 버려지고 너만 남아 yeah. 지난 봄에는 널 우연히 봤고 더 이상
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพลอยจะชวนทุกคนมาเซอร์ไพรส์เฟิร์นกันเพราะว่าวันนี้พลอยอ่ะจะทำคอนเทนต์เป็นเปิดของขวัญวาเลนไทน์แต่ว่าตอนเนี้ยคือพลอยนัดคนพิเศษของเฟิร์นไว้แล้วก็จะเอามาเซอร์ไพรส์เดี๋ยวมาดู react เฟิร์นกันว่าตอนที่มันเจอ หน้าตามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอดูเลย สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
นอยู่กับพลอย
เฟิร์นค่ะ
อ่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราก่อนนะคะ
วันนี้
มาเข้าเดือนแห่งความรักพอดีเลยก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะคะตรงกับแบบวันวาเลนไทน์อะไรอย่างนี้เออเราก็เลยอยากจะมาเปิดของขวัญวาเลนไทน์เพื่อนรัก
ค่ะ วันวาเลนไท น์อืม เย้ อ่ะแต่ว่าขอถามเพื่อนๆนิดนึงก่อนที่เราจะเข้าการรีวิวนะคะว่าแบบปกติวันวาเลนไทน์เนี่ยเพื่อนให้อะไรกันบ้างใครที่แบบเคยให้อะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกในใต้คลิปได้นะคะส่วน
อืม นี่หยิบมาเลย
ของของเธอของเธอ
อย่างแรกเลยสติกเกอร์สติกเกอร์แบบอาแปะเนี่ย
มาน่ะเอาไปเลยดวงใหญ่บิ๊กเบ้ง
แต่ก่อนนี่คือถ้าใครมีหัวใจเยอะคือฮอตมาก
อืม
คนนั้นคือฮอตมากถ้าสมมติว่าแบบมีหัวใจเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะวันนั้นจะดูเท่เลยหรือว่าถ้าไม่มีใครให้เพื่อนก็สามารถซื้อแล้วก็ติด
ใช่ปะ หยิบมาแปะตัวเอง
ติดเข้าไปเลยค่ะทุกคนรับรองว่าอยู่ๆก็เป็นสาวฮอตประจำโรงเรียนเลยนะคะ
เออแล้วแล้วเคยว่าแบบว่าเขียนจดหมายไปใส่ไว้ใต้เก๊ะอะไรเงี้ย
เออหรือไม่ก็ต้องแบบฝากเพื่อนคนนู้นคนนี้ไปให้แล้วก็เอ้ยใครให้ไม่บอกบอกไม่ได้อะไรอย่างงี้ให้ของให้เพื่อนให้แฟนคนรักหรือว่าพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นของที่แบบว่าหลายๆคนจะแบบชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยจะแบบว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสมาให้แบบสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยแหละ
เออ อืม อืม ใช่จริงๆไม่จำเป็นต้องมีแบบสติกเกอร์การ์ดอะไรเงี้ยแบบว่าให้ของขวัญอะไรก็ได้
อืม ของกินก็ได้ซึ่งวันเนี้ยเตรียมมาแล้ว
ใช่อ่ะเดี๋ยวบอกกติกาเลยละกันว่าของขวัญที่เราจะเตรียมมานะคะทุกคนจะมีถึงสามอย่างด้วยกันก็คืออย่างแรกจะเป็นขนมหวาน
ขนมหวาน
อืมเพราะพวกเราเป็นสายหวานกันอยู่แล้ว
ถูกต้อง
อันที่สองต้องเป็นเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
และอันสุดท้ายของขวัญของเราไง
อ่าก็คือเราจะมีการแบบแลกของขวัญกันนะคะทุกคนซึ่งของขวัญที่เขาเตรียมมาเธอชอบแน่นอน
แล้วของขวัญที่เขาเตรียมมา เซอร์ไพรส์แน่นอน
เอามันมีความตะกุกตะกักเซอร์ไพรส์แน่นอน อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไม่รอช้านะคะ เพื่อนน่าจะอยากดูแล้ว งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มที่ขนมหวาน ใครก่อน
แกก่อน
เขาก่อนเนาะ
แกขอให้แกก่อน
ตอนแรกนึกว่าจะเป็นพลอยก่อนเนี่ย อ่ะ เฟิร์นก่อนก็ได้นะคะ ร้านนี้บอกเลยว่าพลอยต้องชอบแน่ๆ เพราะว่าปกติอะเห็นพลอยชอบกินแบบแป้ง เป็นแบบโมืจิขนมปังเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นแป้งๆอะไรอย่างงี้
อ ม แสดงว่าร้านนี้ก็คือแป้งใช่ไหม
ใช่แล้วนั่นก็คือร้าน Walf Me นะคะทุกคนซึ่งเฟิร์นสั่งมาให้ถึง สอง เมนูด้วยกันกับเมนูนี้นะคะทุกคนที่ชื่อว่า Creamy Strawberry Nutella French Toast นะคะ
อือหือ
แล้วก็อันนี้นะคะเป็น Frankie Raspberry Croissant ค่ะเนี่ยคือแบบแค่เปิดกล่องมากลิ่นความหอมก็คือแบบมาแล้วนะคะทุกคน
หน้าตาได้
หน้าตาได้สามผ่าน
แต่รสรสชาติอะยังไม่รู้
ได้แน่นอนเพราะว่าร้านเนี้ยเด็ดดวงมาก เธอรู้ไหมว่าขนมปังของทางร้านอ่ะเขาแบบทำเองหมดเลย
อืม
คือเรียกได้ว่าอันเนี้ย proud to present มากต้องลอง
อ่ะพูดอย่างกับเป็นเจ้าของร้าน
นี่คือขายเหมือนเจ้าของไปเป็นเจ้าของร้านนะ
ต้องลองใช่ไหม
ลองเลย
อืม
ละมุนไหม
ครีมเขามีความหอมโหกลิ่นนมลอยขึ้นมาอะ แล้วคือมันละมุนตรงที่มันแบบว่ามันมีรสชาติหวานๆใช่ป่ะแล้วครีมมันค่อนข้างนวลอะ
วิภูมิใจเพื่อนชอบเมนูที่เลือกมา
ต้องกินขนมปังครีมแล้วก็ไอติมคู่กันไอ้มันจะได้ความแบบหวานๆหอมๆเปรี้ยว
อ่า อืมถ้าใครแบบว่าอยากให้มีความติดหวานหน่อยก็สามารถป้ายนิวเทลล่าได้นะคะทุกคน
ๆอืม มันติดใจ
ต้องซ้ำใช่ไหม นี่
ลงตัว
ลงตัวดิเพราะว่าเขาใช้นมสูตรพิเศษในการทำด้วยนะมันทำให้แบบว่ามีความแบบนุ่มละมุนรสชาติกลมกล่อมหอมมากขึ้น
เออแต่ครีมเขาดีจริงนะ
ดีจริง กินไม่พักเลยเชื่อแล้วว่าดีจริง อ่ะมาต่อที่เมนูนี้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นแฟรงกี้ราสเบอร์รี่ครัวซองนะมีแบบสองแบบ
เอาอันที่เป็นขวดสอง
ได้ต้อนรับวาเลนไทน์สุดๆกับสีแดง
โอ้โห
มาแบบชิ้นใหญ่มากทุกคนว้าว
อือหือสัมผัสนี่คือแบบข้างนอกกรอบข้างในแบบเหนียวนุ่มแน่นอน
อืม สำหรับร้านนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะก็สามารถสั่งได้นะคะที่ Walf Me นะ จริงๆเขาแบบว่ามีบริการ Delivery ด้วยนะคะ ก็ลองเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในเพจ Facebook Walf Me ได้เลยนะคะ
อื ม
ร้านแรกชอบไหม ให้กี่คะแนนเต็มสิบยัง
ชอบ ยังต้องดูร้านต่อไปก่อน
ยังเหรอ โอ้ร้านต่อไปเนี่ยบอกเลยว่าไม่แพ้ร้านนี้แน่นอนเพราะเขาทำการบ้านแบบข้ามคืนมาเลย
อือหือรอดูเลยขอเป็นไข่มุกนะ
ไข่เธอไม่ได้ชอบกินชาชาเหรอ ใช่ใช่
มันอ่ะไม่มีไข่มุกเหรอ
อ๋อ มีมีมี ลืมไปเพราะว่าไข่มุกร้านเนี้ยมันต่างจากร้านอื่นแต่จะเป็นร้านอะไรแล้วเมนูไข่มุกยังไงรอดูเลยจ้า
อือหือรู้ใจจริง
พร้อมแล้วกับร้านที่ชื่อว่า Neighbour's Cafe นะคะทุกคน
ๆอืม
คุณคุณไหมชื่อร้าน
ไหน คุ้นอุ้ยแต่ร้านเนี้ยเขาเคยดูรีวิวแล้วก็อยากกินนานแล้วด้วย
คุณ และเมนูนี้คือ Coconut ที เอ็ม ที ที่เพจเราเคยไปถ่ายมาแล้วได้ยอดแชร์กว่า หนึ่งหมื่น แชร์เลย
อืม
ซึ่งพิเศษมาก เพราะว่าร้านนี้เขาใช้แบบว่านมสูตรพิเศษนะ ก็จะได้ความนัวนัวละมุนละมุนแถมครีมฟองข้างบนเธอเห็นไหมว่ามันจะค่อนข้างสัมผัสที่แบบ
แตกต่าง
ต่างกัน เพราะอย่างอันเนี้ยจะแบบว่าเป็นครีมมะพร้าว อันนี้ก็จะเป็นรสชาไทยนะคะ ส่วนไข่มุกเนี่ยก็คือเขาจะไม่ได้ใช้แป้งนะ เขาจะใช้แบบไข่มุกที่ทำแบบมาจากผลไม้
อืม เวลาดูฟองนมเขาคือแบบมีความฟูอ่ะมันมีความแบบฟูฟูขึ้นมา
ใช่แต่กลิ่นคือแบบหอมมาก
อืมไปชิมสิ โห
โอ้
มีความเป็นเหมือนคล้ายๆซอสมะพร้าวกลิ่นอะกลิ่นคล้ายๆซอสมะพร้าวมีความเป็นกะทิ
อืมไข่มุกไข่มุก
ไข่มุก
คะแนนไข่มุกต้องมาทุกคน อืมมาแล้ว
ตัวไข่มุกไข่มุกไข่มุกแล้ว
ไข่มึกเป็นไข่มึกนะไข่มุกทำไม
ไข่มุกหนึบมีความแบบว่าปกติเขาจะชอบกินไข่มุกที่แบบไม่ได้นุ่มมาก
อืม
ตัวเนี้ยมันจะมีความหนึบสูงมากเคี้ยวแล้วมันมันปากอะ
มันเป็นไข่มุกที่ทำจากผลไม้ไงมันก็เลยมีความแบบหนึบอืม
แต่มันมีความหอมอยู่นะ
แล้วแล้วนะนมชาไทยอ่ะ
ชาไทยไม่หวานมากถือว่าตัวข้างบนมันจะมีความหวานอยู่แล้วแต่พอชาไทยอ่ะมันมีความหวานที่อ่อนลงแล้วกลิ่นมันค่อนข้างแบบ เข้ากันอ่ะ
เต็มสิบไปเต็มสิบไปอ่ะลองเมนูนี้บ้างนะคะ
ขอลองขอลองอันนั้นได้ไหม นี่ค่อนข้างเนียนมาก
ใช่อันนี้เป็นครีมชีส ฟินน่ะดูหน้านางดิฟินน่ะเนี่ยขนาดไม่ได้เป็นคนกินนะแค่เห็นก็คือแบบฟินแล้วอะอ่ะสำหรับใครนะคะที่อยากกินเมนูแบบนี้เหมือนพลอยนะคะก็สามารถไปสั่งได้นะจริงๆเขามีส่ง Delivery ทั่วไปเลยนะคะแล้วก็หรือเพื่อนๆจะสามารถ add ไลน์ไปที่ Neighbour's Cafe ก็ได้นะคะหรือว่าสามารถติดตามได้ที่ Facebook แล้วก็ Instagram ของ Neighbour's Cafe ได้เหมือนกันค่ะ
ๆอืมแนะนำเลยนะคะถ้าใครแบบว่าเฮ้ยอยากกินอะไรแปลกใหม่อันนี้เลย
อันนี้เลยอ่ะเป็นไงของขวัญวาเลนไทน์ที่แบบว่าเลือกเมนูขนมแล้วก็เครื่องดื่มมาให้เป็นยังไงบ้าง
แต่แกเอามาตรงโจทย์อยู่นะ
ตรงโจทย์แน่นอนเพราะว่าแบบวาเลนไทน์คือทำการบ้านแล้วไงอยากได้ที่แบบแปลกใหม่มีความ create แต่ก็ยังมีความคงความคลาสสิกของแบบเมนูวาเลนไทน์อยู่ก็เลยเลือกเป็นแบบอะครัวซองแบบราสเบอร์รี่หรือแบบสตรอเบอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีมันอะโกโก้มันก็ตรงนะวาเลนไทน์อ่ะใช่ปะ
อืม เออ อืมแบบว่าเออแกยังรู้อยู่ว่าเขาอ่ะชอบกินอะไร
อ่า
ขอคำนวณคะแนนก่อน
เฮ้ย
<laughs> มันเหลือของอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่มันเหลือของอย่างหนึงแต่ว่าเธอต้องให้คะแนนก่อนเขาจะได้รู้ว่าเขาจะให้ดีไหม
เต็มร้อยเหรอหรือเต็มสิบ
เต็มสิบก็พอร้อยเยอะไป
เต็มสิบเต็มสิบ เขาได้ยินนะ <laughs> เอาจริงถูกใจแบบเกือบทุกอย่างเลย
อืม
เอาไปเก้าอ่ะ
เอาไปเก้าอุ้ยพูดเก้าเป็นเก้า ทุกคนพลอยไม่ได้บังคับพลอยนะพลอยให้เองอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะการ์ดให้เพราะว่าวาเลนไทน์นี้ก็แบบมีการ์ดน่ารักน่ารักมาให้ด้วย
เฮ้ย อื ม
ของขวัญมันก็ต้องมาคู่กับแบบการ์ดเกิดอะไรอย่างงี้ปะหลับตาก่อน
ต้องหลับตาด้วยเหรอ
หลับตาด้วยเร็วๆ
ขอดีๆนะ
เออหันไปฝั่งนู้น อันหนึ่งสองสามอ่ะรับค่ะ
อะไรอ่ะ
ลิปสติกค่ะเห็นเพื่อนแบบไปกินแล้วก็ปากซีดตลอดนะคะ
อืมปากซีด
ก็เลยซื้อลิปสติกให้เป็นของขวัญวาเลนไทน์
ไหนดูสิลองลองทาเลยปะ
ได้ทา ทาเลยทาเลยทา
ลองลองทาเลยนะ
เราดูไม่ดีใจเลยเหรอ
เลย
นี่ไงลองทาเลยไงว่าแบบเฮ้ยได้หรือเปล่า
ลองแต้มแต้ม อ่ะแล้วก็เมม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 ด้วย โอ้โห สวยมาก อยู่ๆก็แบบ
สวยขึ้นมาทันที
สวยที่สุดเลยตอนเนี้ย
ดันเนียนเวอร์ไป
ฮะ สวยให้เพื่อนในปากมีสีสันมาก
เอาไปเลยสิบสิบสิบ
จากตอนแรกได้เก้าเลือกให้หวังว่าเพื่อนจะชอบนะคะเลือกเลือกเป็นแบบชมพูแดงๆบานเย็นให้มันดูแบบว่าวาเลนไทน์ต้อนรับปีนี้ปีที่สดใสอะไรอย่างงี้
เฮ้ยชอบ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  เอ
Happy valentine ค่ะ
อ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れ。
ตาเธอบ้าง เขาเริ่มหิวแล้ว
ตาเขาเหรอ
เขาจะจับตาดู
ได้เขารู้ว่าแกเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยมีความธัญพืชนิดนิดแต่ต้องมีความแป้งหน่อยๆอ่ะพูดแค่นี้แหละร้านนี้ต้องบอกเลยว่าแกชอบแน่นอน
อ่า ชอบแน่นอนแล้ว
เพราะว่าร้านเนี้ยเขาจะมีความแบบ create เมนูใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันเป็นการผสมผสานแบบของอย่างหนึงผสมกับของอีกอย่างหนึงมาเป็นก้อนเดียว
มาเป็นก้อนเหรอ
มาเป็นชิ้นชิ้นเดียว <laughs> นี่ร้านนี้นะคะชื่อร้านว่า Number One Cafe
Number one Cafe เว้ยน่ารักจังเลย
นี่ นี่อย่างตัวเนี้ยจะเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตมิ้นท์ชีสเค้ก
อ๋ออุ้ยเออเออเออสีเขียวด้วยนะ
อืม
มา มาแบบสีเขียวแบบถูกใจใบโจแล้วเนี้ย
ตัวนี้จะเป็นแมคคาเดเมียเค้ก
อืม
ลองอันนี้ก่อน
ได้ มิ้นท์เขาจะไม่ค่อยโดดนะ แต่ว่าปกติกลิ่นมิ้นท์อะถ้าใครกินอะมันจะแบบค่อนข้างแรง แต่พอเนี้ยมันเป็นมิ้นท์ชีสเค้กอะมันยังมีรสชาติความแบบตัดเปรี้ยวของตัวชีสเค้กอยู่อะแล้วก็ติดปลายขมของตัวแบบคุกกี้ด้านล่าง
อืม
อันนี้ก็คือพอทานแนะนำว่าให้แบบตักทีเดียวแบบคำเดียวไปเลย แต่ว่าให้ช้อนใหญ่ๆหน่อย
อ่า
มันก็จะแบบว่าได้แบบทุกทุก
ฟินฟิน
texture เลยแล้วข้างในเนื้อเนื้อเนียนละมุนเป็นชีสเค้กที่เนียนมาก
อืม ตัวเนี้ยพอเขาใช้นมสูตรพิเศษใช่ป่ะมันจะมีความแบบนุ่มๆหอมๆเห็นป่ะว่าตัว texture ของตัวเค้กอ่ะ
อืม
มันจะมีความแบบยุบยุบอ่ะผ่านละ
สามผ่านไป
อ่ะมาต่ออันนี้เป็นแมคคาเดเมียเค้กเห็นแกชอบแบบว่าธัญพืชอะไรอย่างงี้ไงแล้วแกก็ชอบกินแบบพวกบราวนี่คุกกี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็เลยเออเอาอันนี้มาให้
ใช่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 อืม อ่าอุ้ยเหมือนเห็นว่ามีมัชเมลโล่ด้วย
มีมัชเมลโล่ด้วย โอ้โหอันนี้คำใหญ่ด้วย
เข้มข้นมาก แมคคาเดเมียคือดีมากทุกคนแล้วมันยังได้ texture ของมัชเมลโล่อะ
อืม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับร้าน Number One Cafe นะ และร้านนี้ก็สามารถสั่ง Delivery มาได้เหมือนกัน นี่เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามใน Facebook นะคะ Number One Cafe
Number One Cafe ค่ะ
อืมร้านนี้จบไปแล้วเค้ก
ต่อไปเป็นเครื่องดื่มใช่ไหม
อืม
อืมจะถูกใจไหมเนาะ
เครื่องดื่ม แกต้องชอบมาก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 
ขิงแรงมากเดี๋ยวพอได้เฟิร์สได้มาปุ๊บไม่ชอบ
อ่ะเดี๋ยวบอกชื่อร้านก่อนชื่อร้านว่า Bark Cafe
บาร์ก
เออเอาเอาเอาเข้ามาเลยแล้วกัน
ชื่อเหมือนชื่อเหมือนน้องหมาเลยบาร์ก
ใช่ร้านนี้เขาจะมีแบบเอกลักษณ์ตรงที่เจ้าของร้านอ่ะเขาชื่นชอบแบบสุนัขอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วเขามาเปิดคาเฟ่เขาก็เลยเอาชื่อของน้องหมามาตั้งเป็นชื่อเมนูด้วย
อะไรเหรอ อ๋อเหรอ น่ารักแล้วนี่คือเมนูอะไร
เออ อันนี้คือเมนูคาอิมัทฉะ
คาอิมัทฉะ
อืมอันนี้จะเป็นชื่อแบบว่าของน้องหมาญี่ปุ่น
คาอิไม่รู้จักเลยอ่ะ
คาอิตัวนี้มันจะมีความแบบว่าแกชอบกินชาเขียวใช่ไหมมันจะมีความเข้มแต่ว่าไม่ได้ขมแล้วมันจะมีความหอมนมนมแล้วถ้าแกคนกินผสมกันอะลงตัว
อืม โอ้โห
มันจะได้ความแบบหอมนวลนวลมันมัน
อันนี้ใช่เจ้าของร้านบาร์กไหมคะ อื
ลองดูดดูดไหมลองดูด
ม ได้ขอคนก่อนได้ไหม
ได้
ให้มันแบบ
อืมตัวเนี้ยไข่มุกเขาจะมีความแบบนุ่มๆหนึบๆแล้วก็เขาอ่ะไอ้นี่มีน้ำตาลทรายแดงด้วย
เหรอ
ใช่แต่ว่านมเขาว่าปริมาณค่อนข้างเยอะไงมันก็เลยจะแบบไม่หวานมาก
อืมแต่เมื่อกี้ที่โดนชาเขียวคือชาเขียวอะหอมมากเลยนะแล้วมันก็แบบเดี๋ยวต้องลองดูว่าพอผสมกับนมแล้วจะเป็นยังไง
อืม
อืมอืม
ดูดซะเยอะเลยเพื่อน
อือหือชาเขียวเขาอะจะมีรสชาติแบบ เป็นความเข้มข้นของชาเขียวพอมันผสมกับนม
อืม
มันนมเขาอะ ไม่ได้หวานมากแล้วมันมีความหอมของน้ำตาลทรายแดงแล้วคือไข่มุกคือนุ่มมาก
บอกเลยแก้วเดียว สิบผ่าน
จอด อยู่แล้ว
มาต่ออันที่อันต่อไป
ชอบอะไม่หวานเลยดีมาก
อันนี้เก็บไว้เดี๋ยวเพื่อนกินต่ออันนี้นะคะเป็นพานาคอตต้าเทเรียอันนี้ก็ใช้ชื่อน้องหมาเหมือนกันนะไม่เห็นขึ้นมาเลยอ่ะ
เก็บไป ตั้งใจ อืม ชาเขารสชาติเหมือนชาไต้หวันเลยอะคือแบบใช่เลยอะรสชาติให้สัมผัสเหมือนกินที่ไต้หวันอะแล้วแบบตัวพานาคอตต้ามันไม่ได้หวานแบบบาดคออะมันดีมากทุกคนอันนี้คือให้กี่ผ่านเนาะ
อืม
ตอนเนี้ยสามผ่านเลยสามผ่านเอาไปแบบ
เต็มสิบเต็มสิบ
เต็มสิบสิบผ่าน <laughs> เพราะว่าถูกใจถูกใจดีมากไข่มุกเขาอะคือมันดีอะมันเป็นเม็ดขนาดที่แบบกำลังดีไม่เล็กเกินแล้วก็ไม่ใหญ่เกินแล้วมันมีความนุ่ม
อืม
คือทั้งสองตัวมีความหอมนมแล้วคือแบบถูกใจเจ้มาก
<laughs> พูดขนาดนี้ก็คืออยากกิน อ่าสำหรับร้านนี้นะคะ ใครที่อยากกินนะ ก็สามารถสั่ง Delivery ได้ละหรือไม่ก็สามารถไปติดตามใน Facebook เขาได้นะคะ Bakt Cafe แล้วก็ ไลน์ แอด Bakt Cafe อ่ะแล้วก็เดี๋ยวฝากเบอร์ไว้ข้างล่างนะคะทุกคน ใครที่อยากกินอะไรเงี้ยก็โทรไปถามที่ร้านได้ ขนาดนี้แล้วไม่ต้องเอาอะไรแล้วมั้ง เนี่ยพอใจแล้ว
<laughs> พอใจแล้วเออคือมันคือมันดีทั้งสองร้านเลยอะอย่างพลอยก็จะแบบรู้สไตล์ว่าเฟิร์นชอบกินอะไรแบบธัญพืชแบบถั่วถั่วอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็เลือกเป็นเมนูแบบเค้กมาให้
อืม ใช
อันนั้นมันก็จะมีความแบบละมุนมันหอมมันหอมแบบแล้วก็
่ ใช่แล้วแกก็ชอบกินแบบ
เครื่องดื่มก็คือแบบ
พวกแบบบราวนี่อะไรอย่างงี้ด้วยนี่
ใช่ก็คืออันนั้นอะว่าดีแล้วจะเจอเครื่องดื่มอะสุดปัง ไม่พูดเยอะแล้วกันเอาเป็นว่ารวมๆคือถูกใจมากเอาไปสิบเลย
หุยสิวขนาดนี้ปิดรายการเลยนะ
สิบเลยไม่หัก เอ้ยอย่าเพิ่งดิ อย่าเพิ่ง
อ่ะ ถึงอันสุดท้ายใช่ไหม
ให้แล้ว
มันดูตื่นเต้น หลับตา
อะไรอ่ะเดา
ห้ามแอบดู
ไม่ไม่แอบดูลองลองเดาไหมพกติดตัวได้ตลอดนาฬิกาข้อมือ
อ่ะ หันมาได้
อะไรอ่ะ
ให้ดู
ว้าวเดี๋ยวก่อนดึงแล้วมันจะหลุดไหม
วิ วิ ไปแล้ว อยู่กับเฟิร์นไม่มีอะไรที่คงทน
อุ้ยน้ำหอม ทุกคนน่ารักมากขอแต้มเลยได้ป่ะวันนี้
ได้
ลืมฉีดน้ำหอมมาพอดีหนูว่าแกว่าเขาตัวเหม็นหรือเปล่า
เขาไม่ได้ว่าแก
แกเลยแกเลยซื้อน้ำหอมให้เขา
ไม่เพราะว่าแกค่อนข้างแบบใช้น้ำหอมเยอะไง
ใช่ใช่ใช่ชอบลองแบบติดๆโหแตะเป็นยาดมเลย หอมไหมหอมไหม หอมไหม
เฮ้ยหอม มาแบบว่าดอกไม้ดอกไม้
หอมมากโอ้ยหอมน่ารักมากเอาปิดปิดไว้ก่อน
อ่ะ เต็มร้อย
เต็มร้อยเอาไปเลยหนึ่งร้อยคะแนน อยู่บ้านอยู่บ้านก็ฉีด
อ่ะเอานี้ไปด้วย ไหนๆมาแล้ว
เป็นการน้องหม
นี่น้องหมีี
I can't อะไรนะ I can't bear to be without you
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너
อะไรอ่ะคนรู้ คนรู้ปุ๊กปิ๊กเอ้ยแล้วเป็นสีเขียวด้วยนะเป็นสีแบบสีที่ชอบเลยทุกคนคะ
แหมถือไม่พักเลย อ่ะเก็บอ่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ถูกใจว่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนดีกว่า
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนนะคะอ่ะแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ได้รวมแบบร้านเด็ดแบบสุดปังมาให้ทุกคนเรียบร้อยเลยนะคะหวังว่าไอเดียวันวาเลนไทน์ปีนี้เพื่อนๆน่าจะได้แบบว่า เอ้ยได้ของติดไม้ติดมือไปแบบไม่มากก็น้อยนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคน
อืม ใช่ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งปิดคลิป
ทำไมอ่ะ
เขามีสมัยให้แกอีกอย่างหนึ่ง แบบไหนๆวันวาเลนไทน์ทั้งที เขาก็เลย
ฮะ
พาคนพิเศษมาด้วย
แกล้งแน่เลยอ่ะ
ไม่ได้แกล้ง
อยู่นครมาไม่ได้
อ้าวโทรกิ้งเดียวก็มาแล้ว
แกเอาค่าตั๋ว
อ่ะตอนนี้คือเราอยู่หน้าสตู
ฮะ มาเมื่อกี้คุยยังทำงานอยู่เลย
เอาเดี๋ยวรอดูเลย
เฮ้ยขนลุกอะไรไหนแกล้งวะเนี่ยใครอ่ะ
ไม่รู้ก็รอดูไงคนพิเศษแกเขาไม่รู้คือใคร
ยุกยอมมาเนี่ยกดเซเว่น
อันนั้นค่าตัวเป็นล้าน
อ๋ออันนั้นค่าตัวนะ
เออเขาโทรกิ้งเดียวก็มาแล้ว
อะไรอ่ะ มีเบอร์ได้ไงอะอะไรอ่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้ทีมงานเรียกเข้ามาเลยดีกว่ารออยู่ตรงนี้แหละ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
นี่แหละ
ไหนอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรเนี่ยน่ากลัวมาก
เซอร์ไพรส์ป่ะ
น่ากลัวมาก
ว่าไงยู
อยู่อะไร
เอ้ย
น่ากลัวอะไรเนี่ยแล้วอันนี้อันนี้คือ ไม่ได้อ่ะผมก็ว่าอยู่มาได้ไงนี่อันนี้
อ่าดีๆนะดีๆนะอันนี้กิจฝากมาฉันพอดีฉันนะพลอยอ่ะคุยกับกิจไว้
เออ
บ้า
วาเลนไทน์
ใช่หรอ
เอาจริงเอาจริงอ่ะดอกไม้ก่อนอันนี้จากกิจเฮ้ยนี่จริงจริง
ใช่หรอเออ
เออ
จริงจริงๆเขินแล้ว
อะไรอ่ะ
ไม่ แล้วมันมีเสียงด้วยนะมันอัดเสียงมาให้ด้วยอันนี้เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มากจริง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 อ่ะเดี๋ยวอัดเสียงอัดเสียงมา
Happy valentine นะยู มีความสุขมาก ๆ หวังว่าจะชอบดอกไม้ที่เราส่งไปให้นะ
เป็นไงเป็นไง
เออ
น้ำตาเลย
เป็นไง
ร้องไห้ร้องไห้
น้ำตาเลยเลย
เป็นไง
ขนลุกเลยอ่ะแล้วก็ ก็ชอบ
<laughs>
นี่คืออาการเขินแบบขำอย่างนี้เหรอ
เออเป็นไง
ขอบคุณทุกคนค่ะ
เอ
เป็นไ
ขอบคุณทุกคน
อ
ง
ค่ะ เพราะว่าอยู่ไกลกันไงก็ไม่คิดว่าแบบว่าเอ้ยจะแบบมีเซอร์ไพรส์ให้
อืม
แล้วก็ปกติก็คือแบบก็ไม่ค่อยมีอะไรอย่างงี้ก็
อืม
ขอบคุณทุกคนค่ะ
จะซึ้งเฉย
ขอบคุณทุกคน
เออ
เออ
ค่ะ
ซึ้งเฉย
เออซึ้งเฉยอ่ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างไม่เป็นไงบ้างเราไม่มีอย่างเขาอ่ะเป็น
โอ้ น่ารักมากน่ารักมาก
โอ้โหน้ำตาไหลน้ำตามาเลยพูดงี้
ไงบ้าง เอาเอา
อันนี้ใกล้เกินไปมาไม่ถึง
เอออันนี้อันนี้ไกลไกลเกินจริง
อ่ะ โอเค
อ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับร้านที่พวกเรารีวิวไปเนาะก็สามารถสั่ง Delivery ได้แล้วนะทุกร้านเลยใครอยากกินร้านไหนอยากแบบซื้อกลับไปให้เป็นของฝากไปให้ของขวัญวันวาเลนไทน์ก็สามารถสั่ง
ค่ะ อืม
Delivery ได้เลย
ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ในแคปชั่นให้แล้วกันเนาะเผื่อใครที่แบบเอ้ยตามไม่ทันอะไรเงี้ยก็ติดตามกันได้นะคะ
ใช่ อ่ะแล้วก็ขออีกเรื่องหนึ่งคือช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคนรักษาระยะห่างให้ดีนะคะแล้วก็อย่าลืมล้างมือดูแลตัวเองใช่ให้ดีด้วยสำหรับวันนี้เดี๋ยวพวกเราสองคนต้องขอตัวไปก่อนนะคะไปแล้วบ๊ายบาย
ใส่แมสอืม ค่ะ บ๊ายบาย ต้องบอกก่อนว่าเมนูโกโก้ชีสที่เขาสั่งมาให้เธออ่ะ อันเนี้ยเพจเราเคยไปถ่ายเราได้กว่าแบบหนึ่งหมื่นแชร์เลยนะ
จริงไหมเนี่ย
อืมเมนูนู้น
เมนูนี้เหรอ
อ๋อ
เอาเหรอ อ้าว ก็มันเขียนว่าโกโก้ชีสเมนูหมื่นแชร์ อ๋อ และไม่อ๋อหนึ่งสองสามร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ